นั่นทำไมลูก เร็วไหนอ่ะ
กักบริเวณนะพี่พามห้ามออกนอกสถานที่
ไม่ถนน
ห้ามออกห้ามออกเขาไม่ออก
มันยังไม่ไปใช่ไหม
โดนกักตัวอยู่ห้ามออก
ไม่ถ้ามันยังไม่ไปเดี๋ยวผมจะลงเก็บก่อน
เออมันแห้งเลยรถมันแห้งเลย
เท่
รถแห้งเลย
มาสาย
รถมันแรงแรงไหม
มานี่
พี่ไผ่ มาหาพ่อเลย
ดูเรียกเขา
โลตัสไปด้วยไหมมาเลยมาเลย
ดูดิ
ไปก็ใส่ขับเองนะ
ได้หรอกให้น้องไปเราตามไม่ต้องไป
มา
ผมไม่ได้บอก
เดี๋ยว
ไม่เราตัดไฟรอบมานี่เดี๋ยวไปได้
มาได้ไปได้มาดิ
ตัดไปเร็ว
ไม่มันมาด้วยมันมาด้วย
ไปขึ้นไปใส่รองเท้า
โอ้จะนกแข่งตัว
มีที่นั่งว่าที่นั่ง
ได้
ไหนลองไปรอบนึงก่อนก็ได้ครับ
ฮะ
เอ๊ะงั้นพี่เป็ดจะขับเอง
ไม่ได้ลูกพี่ไปจับนี่จับนี่จับนี่
เจ๊
จับนี้
แล้วอีกคนนั่งไหนอ่ะ
เตรียมไม้ไว้
บ่มีเสียงมันแห้งเลยระวังถุงมาด้วย
เดี๋ยว
เนี่ยพ่อไหนขี่เนี่ยแล้วอ้อมไปไหม
เตรียมไม้ไว้
แล้วขี่ในเขตของเราครับ
ถนนแรง
เดี๋ยวไป
นู่นขี่ลงนู่น เดี๋ยวมีความพา หัดขับรถ เลี้ยวดิอย่าไปเก่งดิ
ไม่ได้
ไม่รู้พี่ไปเก่งไง
ไม่มันออกแรง
เออมันแรงแต่มันมีคาร์ดว่าเหรอค่อยๆปล่อยดิ น่าจะมีคาร์ดบ้าง
มันมีคลัตช์ไม่ลง
ค่อยๆปล่อยเลย
ลุงมันมีคลัตช์ไหม คลัตช์มันมีเบรกอย่างเดียวใช่ไหม
ค่อยๆบิดดิค่อยๆบิด รถใหญ่มาแล้วพี่พาม รถใหญ่มาแล้ว กลับ ถอยได้เปล่า เข้าป่าแล้ว
ไม่กลัวลูก มันจะหล่น
ระวังนะให้รถใหญ่เข้าไปก่อน
รถมาลูก
สนุกว่าสนุกว่า
นั่งดีๆลูก
สนุกว่า
ก็พาหนูไปไม่ใช่เหรอ
มันไปไม่ได้แล้วลูก
ไม่ใช่ก็
รถไถมาแล้ว
มาตัดมา
เอายืนลูก
เอา
ไป
ไปตกปลาตรงนู้น
นะครับบอกไป
พี่ไปไหม ไปลุงต่อยเอาโทรศัพท์ฝากป้าต้าไว้ก่อน
ไปตกปลา
เอาโลตัสมายืนนี่
เอายืน
ยืน
ไปตกปลา
มานี่
ยืนเอาไม้ไว้ก่อน เออยืน
พอต้องจับต้องจับ
ก็ใส่มือไว้อะ
ไม่ อ้าว
ไม้อะแต่ไว้ข้างหลัง
จับ
ไป
ได้ไปดู
แต่พี่ใบขับเร็วมีโทรศัพท์ด้วยอ่ะ ไป
รอก่อนรอก่อน
กลัวมันร่วนนะ
ต้องรอรอบมัน
ไอ้โดยโคตรเร็วเลยอ่ะเว้ยเว้ย
ไม่กลัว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 